สวัสดีครับ นี่คือ insight News ข้อสังเกต BLACKPINK ต่อสัญญา ชี้ชะตา YG พฤศจิกายนนี้รู้แน่ ท่ามกลางการเฝ้ารอคำตอบเรื่องต่อสัญญาระหว่าง YG Entertainment กับ BLACKPINK ล่าสุดแว่วหนาหูกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม รู้แน่ พร้อมติดตามข้อสังเกตลิซ่า โอกาสบินเดี่ยวสูง ทั่วโลกต่างตั้งรอคำตอบจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่แห่งเกาหลี YG Entertainment เรื่องการต่อสัญญาของเจนนี่ จีซู โรเซ่ ลิซ่า BLACKPINK ที่แว่วหนาหูว่าอาจจะล้มเหลว หรืออาจจะไม่ต่อสัญญาครบทั้ง สี่ คน ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะแถลงอย่างเป็นทางการภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม สี่ศิลปินสาวเจนนี่ จีซู โรเซ่ ลิซ่า BLACKPINK ที่หลังจากหมดสัญญาไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม และมีการจัด World Tour ครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม และตลอดเวลาที่ผ่านมา YG ได้ตอบคำถามเรื่องการต่อสัญญาของ BLACKPINK เพียงแค่ว่า ขณะนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจา ซึ่งล่าสุดสื่อเกาหลีมีการสันนิษฐานว่าช่วงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ทาง YG น่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ ข้อสังเกตเรื่องการต่อสัญญาย้อนไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่มีการยืดระยะเวลาของสัญญา สืบเนื่องจาก Born Pink World Tour จนเสร็จสิ้นคอนเสิร์ต World Tour ดังกล่าว ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตเรื่องการต่อสัญญาของ BLACKPINK ที่จะชี้ชะตาอนาคตค่าย YG โดยเฉพาะกรณีที่ลิซ่าปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาพันล้านของ YG ถึง สอง ครั้ง อีกทั้งช่วงหลังมานี้ ลิซ่าออกงานโดยไม่มีทีมจาก YG มาคอยดูแลเหมือนแต่ก่อน และทีมแต่งหน้าในงาน Lisa CrazyHorseParis ก็เป็นทีมงานจากไทย กรณีที่โรเซ่ BLACKPINK อาจจะต่อสัญญาเพียงคนเดียว แต่ในภายหลังปรากฏภาพโรเซ่พูดคุยกับเพลงค่ายยักษ์ใหญ่ที่ประเทศเกาหลีใต้ มีข่าวว่าเจนนี่และจีซูก่อตั้งค่ายเอง ดูแลศิลปินเอง ประเภท One Man Agency ทั้งนี้เมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาทางด้านของเจนนี่ ได้มีการปล่อยเพลงซิงเกิลเดี่ยวที่สอง You and Me โดยยังมีโลโก้ YG อยู่ในภาพการโปรโมท อีกทั้งกรณีข่าวการออกเดทระหว่างจีซูและอันโบฮยอน ทาง YG ได้เคลื่อนไหวข่าวบอกเลิก ทางด้านของโรเซ่เตรียมปล่อย Meeting Season Greeting from Hank and Rose to You สองพันยี่สิบสี่ Coming Soon ในวันที่ หก ธันวาคม สองพัน ยี่สิบสาม ซึ่งยังมีโลโก้ของ YG ประดับอยู่ในโปสเตอร์โปรโมทอยู่เช่นเดียวกันกับเจนนี่ มีการตั้งข้อสังเกตอีกว่าภาพโฆษณาของ member คนอื่นๆของ BLACKPINK ที่ถูกปล่อยออกมาผ่านทาง เอส เอ็น เอส ของค่าย แต่กลับไม่มีภาพของลิซ่า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ